ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พลเอกเดชนิธิเหลืองงามขำ ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เป็นประธานในกิจกรรมรวมพลังปกป้องแผ่นดิน และกล่าวสดุดีนักรบผู้กล้า ทั้งทหาร ตำรวจ อาสาสมัครทหารพราน ตำรวจตระเวนชายแดนและพลเรือน ที่เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องเอกราช และรักษาธิปไตยของชาติ รวมทั้งประชาชนที่เสียชีวิตจากสถานการณ์การสู้รบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา รวมทั้งมีการร้องเพลงชาติไทย และร่วมกันโบกธงชาติไทย โดยมีผู้บริหารองค์การ พนักงาน และลูกจ้างประจำหน่วยงานกิจการพิเศษ รวมทั้งอดีตนักรบทหารผ่านศึก และเครือข่ายทหารผ่านศึกทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศ ทั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกส่วนกลาง และสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในส่วนภูมิภาค ทั้ง ยี่สิบเจ็ด เขต ณ บริเวณที่ตั้งหน่วย
พิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ข้าพเจ้า พลเอกเดชนิธิเรืองงามขำผู้ในการองค์การสงเคราะห์ ทหารผ่านศึก และเหล่าทหารหาญ พร้อมด้วยพนักงาน ลูกจ้างองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพร้อมทั้งทหารผ่านศึกทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ขอสดุดีวีรกรรมอันกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ของทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน อาสาสมัครทหารพรานทุกนายแห่งกองทัพไทย ผู้ซึ่งได้เสียสละ เลือดเนื้อแรงกายแม้กระทั่งชีวิต เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย อธิปไตยแห่งชาติและเกียรติภูมิของแผ่นดินในการรบครั้งนี้ณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเต็มไปด้วยสถานการณ์ความตึงเครียด อันตรายพยันตรายจากกระสุนวัตถุระเบิด โดยเฉพาะทหารหาญผู้กล้า จำนวน สิบห้า นาย ที่ยอมพลีชีพ พลีกายเพื่อเสียสละปกป้องแผ่นดินไทย พวกเขามิได้ย่อท้อ ต่อภารกิจ และมิยอมถอยแม้เพียงก้าวเดียว พวกเขาคือผู้ที่ยืนหยัดต่อสู้พยันตรายอย่างองอาจภายใต้ธงไตรรงค์ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดี เพื่อรักษาดินแดนที่บรรพบุรุษได้สละชีวิตและเลือดเนื้อ เพื่อปวงชนชาวไทยและคนไทยทั้งชาติเพื่อสันติสุขของประชาชนทุกคน ความกล้าหาญ ความเสียสละความจงรักภักดี และจิตใจที่รักชาติของท่านเหล่านี้ จะประทับอยู่ในหัวใจของคนไทยตราบนิจนิรันดร์ และจะเป็นแบบอย่างแก่ลูกหลานคนไทยตราบนานเท่านาน ขอพระคุณศรีพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดอภิบาลดวงวิญญาณของเหล่าทหารกล้า ให้สงบสุขในสัมปยภพและขอจงปกป้องรักษาทหารทุกนายที่ยังยืนหยัดอยู่หน้าแนวให้ปลอดภัยกลับคืนสู่อ้อมอกของครอบครัว ด้วยชัยชนะตลอดกาลและตลอดไป
ลำดับต่อไปนะครับกับผมขอเรียนเชิญ
ข้าพเจ้า ร้อยเอกวันโนกริมละ ทหารผ่านศึกพิการบัตรชั้นที่หนึ่ง อดีต ข้าพเจ้าเคยปฏิบัติหน้าที่ ที่ยุทธภูมิช่องบก และได้บาดเจ็บพิการ จนกระทั่งเสียแขนซ้าย อดีตข้าพเจ้าเป็นนายก สมาคมทหารผ่านศึกพิการแห่งประเทศไทย ขอกล่าวสดุดี แด่ดวงวิญญาณอันกล้าหาญ ของบรรดาวีรบุรุษ ทหารไทย ผู้ได้สละชีวิต ในหน้าที่อันทรงเกียรติ เพื่อปกป้องเอกราช อธิปไตยและผืนแผ่นดินไทย ในเหตุการณ์ปะทะ บริเวณชายแดน ไทยกัมพูชา ที่ได้ต่อสู้เพื่อเกียรติภูมิ ของชาติไทย และได้เสียสละเลือดเนื้อ และชีวิต เพื่อสันติสุขของประชาชน แม้พวกเขาจะล้มลงในสนามรบ แต่ความกล้าหาญความเสียสละ และจิตวิญญาณแห่งความเป็นนักรบ จะไม่มีวันลืมจางหายไปจากหัวใจของพวกเรา พวกเราอดีตนักรบ ขอแสดงความเคารพ และสดุดี ดวงวิญญาณของเหล่าวีรบุรุษทหารกล้า ทุกนาย และขอยืนยันกับพี่น้อง นักรบ ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ตายแนวตามแนวชายแดนทุกนายว่า พวกเราจะช่วยเป็นหูเป็นตา เป็นยามเฝ้าบ้านเป็นยามเฝ้าแผ่นดิน เพื่อสอดส่องดูแลความเคลื่อนไหว ของข้าศึก ตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดี ทหารศึก และครอบครัวทหารศึก นักรบ ครอบครัวนักรบที่ปฏิบัติหน้าที่ แนวชายแดน ทั่วประเทศ โดยเฉพาะ แนวชายแดนไทยกัมพูชาณวันนี้ ความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยว ของนักรบ ผู้เสียสละ สิบห้า นาย ความพิการ บาดเจ็บ เป็นความสูญเสียของครอบครัว ที่ เสียคนที่รัก ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัว สามีหรือลูกชายอันสุดที่รัก แต่สิ่งหนึ่งที่คนไทยทุกคนได้เห็นและประจักษ์แล้วว่า ความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว หัวใจที่จะปกป้องประเทศชาติ แม้รู้ว่า ข้างหน้าคือความตายรออยู่ ผมเองในฐานะผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารศึก พวกเรามีดูแลมีหน้าที่ดูแลนักรบและครอบครัวนักรบ และนักรบปัจจุบันและครอบครัวปัจจุบัน ที่ผ่านมา ตั้งแต่ น้องพลทหารธนพัฒน์เหยียบกับระเบิดเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สำนักงานสงเคราะห์ทหารศึกเขตอุบล ได้ไปเยี่ยมเยียนก่อนผม วันที่ ยี่สิบสาม จ่าพิชิตชัยเหยียบกับระเบิด ขาขวาขาด ผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมนักรบที่จังหวัดอุบลเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เพื่อไปให้กำลังใจครอบครัวนักรบผู้สูญเสียและที่พิการ และที่บาดเจ็บ ในวันที่สี่ ในวันที่ ห้า ถึง เจ็ด นี้ ผมจะเดินทางไป เยี่ยมเยียนนักรบ ที่นอนพักรักษาตัวทั้งพิการและไม่พิการ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ศรีสะเกษ สุรินทร์ อุบล รวมทั้งสมาคมทหารศึกผู้พิการจะเดินทางตั้งแต่วันนี้ไปเยี่ยมเยียนพวกเรา ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนักรบผู้สูญเสียผู้สูญเสีย สิบห้า นาย สิบห้า ครอบครัวว่าที่ผ่านมาพื้นที่ห่างไกลผมอาจจะไม่ได้ไป แต่ มีผอผู้บัญชาการมณฑลในฐานะผู้อำนวยการสงเคราะห์ เขตนั้นๆ จังหวัดนั้นๆ ไปพร้อมกับรองเขตคือลูกน้องของผม นะครับ ไปมอบสิทธิ์ต่างๆนะครับ และครั้งหลังสุดที่ผมไปเยี่ยม ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ สิบเอกสุทธิชัย ร้อยลาดตระเวน ระยะไกลพลรอหก ตาเกือบบอด เพื่อนพี่ตายคาที่สามศพ และ จากรบพิเศษผู้หมวดบุ๊ก ที่ นำกำลังพวกเราวิ่งนำลูกน้องเพื่อ เข้ายึดเนินสามห้าศูนย์ และตัวเองต้องเหยียบกับระเบิดขาขา ขาด นี่คือความเสียสละ นี่คือความกล้าหาญ ผมขอยืนยันกับพี่น้องครอบครัวนักรบปัจจุบันและครอบครัวน้ำศึกว่า องค์การสงเคราะห์ทหารศึก คือบ้านหลังสุดท้ายของพวกเรา ครับ
ขออนุญาตคำไหน ก็หลายท่านอาจจะอยากทราบว่าการบาดเจ็บของผมนั้นเป็นมาอย่างไร ก็ขออนุญาตพูดให้ฟังตรงนี้เลยว่าด้านหลังผมที่แต่งชุดลายๆเนี่ยหลายคนเป็นนักรบจากช่องบก ที่เดินหน้าพร้อมกันกับผม ขณะนั้นผมทำหน้าที่ผู้นำของหน่วยทหาร จากค่ายปักธงชัยทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนำกำลังขึ้นไปที่สมรภูมิช่องบก ผมโดนสะเก็ดระเบิด อาร์ พี จี จนทำให้แขนซ้ายขาด และหลายคนก็บาดเจ็บถูกยิงเสียชีวิตที่มีชื่ออยู่ อนุสาวรีย์ข้างหลังนี้ก็เยอะ ผมได้เคยเข้าไปตรวจรายชื่อดูแล้ว ปรากฏว่ามีผู้ใต้บัญชาของผมหลายท่านที่อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทหาร กล้าในขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น พวกเราอดีตนักรบทั้งหลายคงไม่สามารถที่จะไปช่วยได้ แต่กำลังใจเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปส่งให้กำลังใจบุคคลเหล่านั้น และยืนหยัดอีกครั้งหนึ่งว่ารัฐบาลไม่เคยทอดทิ้ง กองทัพไม่เคยทอดทิ้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ท่านผู้อำนวยการพูดไว้ว่าองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกคือบ้านสุดท้ายของทหารผ่านศึกทุกคนขอบคุณครับ